สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนกุมภวาปีจะมานำเสนอ การพัฒนาชุดตรวจยูเรียในน้ำลาย จากสารสกัดถั่วเหลือง เพื่อคัดกรองโรคไตเบื้องต้นค่ะ ที่มาและความสำคัญ โรคไตเรื้อรัง เป็นปัญหาที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น และส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตผู้ป่วยอย่างมาก การคัดกรองด้วยการเจาะเลือดยังมีข้อจำกัดด้านความสะดวก และการเข้าถึงในบางกลุ่มประชากร น้ำลายเป็นทางเลือกใหม่ที่สะดวกปลอดภัย และสามารถสะท้อนภาวะการทำงานของไตได้ วัตถุประสงค์ หนึ่ง สกัดเอนไซม์ยูเรียจากถั่วเหลือง เพื่อชุดตรวจยูเรียในน้ำลาย สอง เพื่อพัฒนาชุดตรวจยูเรียในน้ำลายต้นแบบ สาม เพื่อประเมินประสิทธิภาพของชุดตรวจ ตัวแปรต้นได้แก่ชนิดของ indicator และสารละลายยูเรีย ตัวแปรตามคือการเปลี่ยนแปลงสีของ indicator ระยะเวลาในการดำเนินงานคือ สาม สัปดาห์ แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง โรคไตเรื้อรังคือภาวะที่ไตทำงานผิดปกติส่งผลให้ร่างกายไม่สามารถขับของเสีย เช่น ยูเรียทำให้เกิดภาวะยูเรียในเลือดสูง ซึ่งผู้ป่วยจะมีระดับยูเรียในน้ำลายสูงมากกว่าคนปกติอย่างมีนัยสำคัญ เอนไซม์ยูเรเอสคือเอนไซม์กลุ่มไฮโดรเลสที่เร่งปฏิกิริยาการสลายยูเรียทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์และแอมโมเนีย ส่งผลให้ค่า pH เปลี่ยนแปลงไป และเอนไซม์ยูเรเอสยังพบมากในพืชตระกูลถั่ว หลักการตรวจวัดด้วยการเปลี่ยนสี Colorimetric Assay คืออาศัยการทำงานการเปลี่ยนแปลงสี เอนไซม์ยูเรเอสเร่งปฏิกิริยาการสลายยูเรียในน้ำลายทำให้เกิดแอมโมเนีย ซึ่งทำให้ค่า pH สูงขึ้น และทำให้สีของ indicator เปลี่ยนแปลงไป
ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง การสกัดเอนไซม์ยูเรเอสจากถั่วเหลืองทำได้โดยนำถั่วเหลืองมาบดแล้วผสมกับน้ำและเอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกวนให้เข้ากันก่อนนำไปแช่เย็นเพื่อให้ส่วนที่ไม่ต้องการตกตะกอนสุดท้ายจึงดูดเฉพาะส่วนของเหลวที่อยู่ด้านบนที่มีเอนไซม์ยูเรเอสพร้อมใช้งาน การสกัดพบว่าสารละลายที่มีเอนไซม์ยูเรเอสมีสีขาวขุ่นดังภาพ สีขาวขุ่นที่ปรากฏขึ้นบ่งชี้ว่าสารละลายที่มีอาจจะยังมีสารอื่นๆร่วมอยู่ด้วย เช่นโปรตีนอื่นๆที่ไม่ใช่เอนไซม์ยูเรเอส สารประกอบคาร์โบไฮเดรต สารประกอบกลุ่มไขมัน สอง การวัดกิจกรรมของเอนไซม์ยูเรเอส เอนไซม์ยูเรเอสที่สกัดจากถั่วเหลืองถูกนำมาทดสอบกับสารละลายยูเรียที่มีความเข้มข้นต่างกัน ได้แก่ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ใช้ bromothymol blue เป็น indicator แอมโมเนียเพิ่มค่า pH ทำให้สารละลายเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีฟ้าและสีน้ำเงินเข้ม สาม การเปรียบเทียบ indicator เปรียบเทียบ indicator สองชนิดได้แก่ bromothymol blue และแอนโทไซยานินจากกะหล่ำปีม่วง ใช้ indicator ทั้งสองทดสอบกับสารยูเรียมาตรฐานได้แก่ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และสารละลายบัฟเฟอร์ที่มีค่า pH แตกต่างกัน หกถึงเก้า bromothymol blue จึงเหมาะสมกว่าในการใช้ติดตามกิจกรรมของเอนไซม์ยูเรเอส
สี่ ผลการพัฒนาชุดตรวจยูเรีย เมื่อนำกระดาษกรองเคลือบด้วยสารสกัดเอนไซม์ยูเรียเอส และสารละลาย indicator โบโมไทมอนบลู จากนั้นทำให้แห้งพบว่าเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ซึ่งการที่กระดาษเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แสดงว่าบริเวณที่เคลือบนั้นมีสภาพเป็นกรดอ่อนๆ ห้า การประเมินประสิทธิภาพของชุดตรวจ ทดสอบชุดตรวจยูเรียต้นแบบกับสารละลายยูเรียมาตรฐานที่ความเข้มข้น ศูนย์ ยี่สิบ สี่สิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร โดยบันทึกภาพที่เวลา ห้า สิบ สิบห้า และ ยี่สิบ นาที เมื่อทดสอบกับสารละลายยูเรียมาตรฐานพบว่าความเข้มข้น ยี่สิบถึงสี่สิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเริ่มเห็นเป็นสีเขียว ความเข้มข้น แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเริ่มเห็นเป็นสีน้ำเงินเข้ม ส่วนแถบควบคุม คงเป็นสีเหลืองแสดงว่าไม่มีปฏิกิริยาเกิดขึ้น สรุปผล สกัดเอนไซม์ยูเรียเอสจากถั่วเหลือง ได้สารละลายสีขาวขุ่น และมีกิจกรรมย่อยจากสารละลายยูเรียจริง โบโมไทมอนบลูเป็น indicator ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการตรวจวัดการเปลี่ยนแปลง พี เอช โดยการพัฒนาทำงานของชุดตรวจยูเรียต้นแบบเคลือบสาร เอนไซม์เอนไซม์ยูเรียเอ้ย แอน เอนไซม์และโบโมไทมอนบลูบนกระดาษกรองซึ่งเปลี่ยนสีตามความเข้มของยูเรีย ขณะที่ความเข้มของยูเรียเพิ่มขึ้นชุดเปลี่ยนสีจากสีเหลืองเป็นสีเขียวเข้ม และเป็นสีน้ำเงินเข้ม ภายใน ห้าถึงยี่สิบ นาที แสดงถึงความสามารถในการแยกแยะระดับยูเรียปกติและสูง ชุดตรวจสามารถแยกแยะความเข้มความเข้มของยูเรียได้ตั้งแต่ระดับปกติถึงระดับสูง ภายใน ห้าถึงยี่สิบ นาที โดยแปลผลร่วมกับ แผนภูมิ สีมาตรฐาน ข้อเสนอแนะ ควรมีการพัฒนา ควรมีการทดสอบประสิทธิภาพของชุดตรวจเกี่ยวกับน้ำลายบุคคลจริงทั้งบุคคลปกติและผู้ป่วยโรคไต ควรศึกษาเกี่ยวกับเอ่อ ควรศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการทำให้เอนไซม์ยูเรีย ที่สกัดได้มีความบริสุทธิ์มากขึ้นเพื่อลดสารปนเปื้อนอื่นๆ ที่อาจส่งผลต่อความเสถียรและประสิทธิภาพของเอนไซม์ในระยะยาว แม้ว่าชุดตรวจสามารถจำแนกความเข้มข้นได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงสี แต่ในการพัฒนา ให้อ่านค่าเชิงปริมาตรได้ละเอียดมากขึ้น
พวกเราขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
หกนาที